NPU Talk.
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ NPU Talk ครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวนะครับ ข้อคิดมุมมองของคนม.Nakhon Phanom นะฮะ และแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือบุคคลที่เป็นผู้นำของมหาวิทยาลัยนครพนม ในช่วงเวลาของการก้าวเข้าไปข้างหน้า ของการก้าวข้ามไปสู่ข้างหน้านะครับ และวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ ท่านศาสตราจารย์ ดร.สุรสิทธิ์ วชิรขจร รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนางานบุคคล สวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอนะครับต้อนรับอาจารย์นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในรายการของเรานะฮะ4 เดือน กำลังจะเข้าสู่เดือนที่ 5 มาที่นครพนมเป็นไงบ้างครับอาจารย์บรรยากาศที่นี่
ก็โดยรวมก็ดีนะฮะก็คือผมเองเป็นคนที่ชอบ อากาศอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะคือชอบอากาศเย็นปีนี้ยังไม่เย็นเท่าไม่สะใจเท่าไหร่
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> นะฮะก็แล้วก็เรื่องความสงบผมก็เป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วแล้วก็เมืองนครพนมเป็นเมืองน่าอยู่เมืองหนึ่ง
ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ในภาพรวมๆคิดว่าก็เป็นอะไรเป็นบวกกับการมาอยู่ที่นี่ฮะนะครับ
อาจารย์ครับ มีคนให้ฉายาอาจารย์ว่าอาแปะ <laughs> อาจารย์รู้ไหมว่ามีฉายาตัวนี้ด้วย <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรก็คือเอาแปะไม่ว่าห้ามเรียกอากง <laughs> นะฮะก็
คือเวลาอยู่กับอาจารย์หรือว่าเจออาจารย์แต่ละที่เนี่ย คือทุกคนจะมีความสุขตลอด เพราะว่าใบหน้าของอาจารย์จะมีรอยยิ้มตลอดเวลาเลย
ครับครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาที่ม.นครพนม หรือว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยอาจารย์ได้ทำงานหรือว่ามีบทบาทอะไรมาก่อนนะฮะ
ก็จริงๆผมเองเนี่ยก่อนเป็นอาจารย์นะผมทำงานอยู่ที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นะเคยเป็นปลัดอำเภออยู่13ปีก็ไปเรียนหนังสือจนจบปริญญาเอกมาแล้วก็มาเป็นอาจารย์ที่นิด้าเนี่ยเมื่อปี35ก็คือถ้าบอกว่าเป็น
อ๋อ
งานที่หลักที่ทำส่วนใหญ่คือเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปี35เข้าไปอยู่นิด้าเนี่ยก็ไปเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการอยู่9ปีครึ่ง
ครับ
นะฮะอยู่ที่คณะพัฒนาสังคมนะฮะแล้วก็เป็นคณบดีอีก6ปี แล้วก็หลังจากที่เกษียณก็ได้พักนิดหน่อยเพราะว่าหลังเกษียณเนี่ยเขาต่ออายุให้5ปี
อืม
ที่นิด้านะฮะแต่ผมก็คือช่วงนั้นเขาไม่ให้เป็นผู้บริหารละ ก็สบายเป็นช่วงที่มีความสุขมาก <laughs> นะไม่ต้องทำอะไรหนักนะฮะ ก็อยู่ที่นั่น2ปีครึ่งนะฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ ไปช่วยที่วลัยลักษณ์ไปเป็นคณบดีอีก
อืม
ที่คณะสำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
ครับ
นะครับ ก็ไปอยู่ที่นั่นอีกเกือบ5ปี เกือบ5 ปีฮะแล้วก็ท่านเนี่ยท่านอธิการที่อาจารย์ธวัชชัยก็ชวนมา ก็มาอยู่ที่นี่ได้เกือบ5 เดือนแล้ว
ติดใจไหมฮะติดใจ Nakhon Phanom ฮะ
ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังฮะโดยภาพรวมเนี่ยผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะชอบแบบนี้อยู่แล้ว นะชอบแบบนี้อยู่แล้วก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อย่างปัจจุบันนี้ที่อาจารย์ดูแลก็คือเป็นงานบุคคล นะฮะหน้าที่หรือว่าบทบาทเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับอาจารย์
เรื่องบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนตั้งแต่บุคลากรเรานะตั้งแต่เข้าจนถึงออก นะฮะซึ่งก็ต้องดูทุกเรื่องอะนะฮะนะครับระหว่างนี้เราคงมีอะไรบ้างนะต้องมีการฝึกอบรม ก็คือคงเอาประสบการณ์ที่ผ่านมานะฮะในนิด้าเองในวลัยลักษณ์เอง ก็น่าจะเอามาช่วยที่นี่ได้พอสมควรนะผมคิดว่าก็คงไม่ได้บอกต้องช่วยได้เต็มที่เพราะดูปัญหามันเยอะอยู่
ในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็ทำงานอยู่กับหลายๆคน อย่างชื่อก็บ่งบอกชัดเจนว่าจะต้องทำงานกับบุคคลหลายๆกลุ่มนะฮะ จะต้องคลุกคลีกับคนนู้นคนนี้บ้างอย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่องที่จุกจิกพอสมควร อาจารย์มีวิธีหรือว่าแนวทางการทำงานยังไงบ้างครับอาจารย์
หลักการทำงานของผมเองเนี่ยถ้าจะให้บอกตรงนี้เนี่ย มันง่ายมันสะท้อนตรงนี้ธรรมาภิบาลต้องยึด เพราะธรรมาภิบาลมันคุมหมดทั้งเรื่องของนิติการนิติธรรมด้วยเรื่องเหตุผลด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือหลักที่ผมเองคงยืนว่าผมจะยึดหลักเนี้ยนะในการทำงานที่นี่ นะแล้วก็บวกด้วยอย่างที่เมื่อกี้ทางคุณพัฒน์พูดถึง เรื่องของพรหมวิหารสี่
ครับผม
นะฮะ เราเองเนี่ยก็ต้องครบผู้บริหารเนี่ยต้องมีอย่างต่ำคือสี่ข้อนี้นะก็เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะก็หลักสองอันนี้คือเป็นหลักที่คงจะยึดนะฮะแล้วก็เป็นหลักในการทำงานที่นี่ครับ
ทำงานได้ว่าหนักหน่วงกันเลยทีเดียวครับอาจารย์ แต่ทีนี้ในมุมของอาจารย์เนี่ยที่เป็น private หรือว่างานอดิเรกเวลาว่างอาจารย์มี อะไรมีกิจกรรมอะไรทำบ้างฮะทำอะไร
คือการทำงานผมเนี่ยผมอยู่ยึดสายกลางนะหมายความว่าผมจะไม่ทำงานค่ำๆมืดๆอ่ะ ทุกวันก็คือทำงาน 9 โมงเช้า 4 โมงครึ่ง นะยกเว้นบางช่วงต้องรักษาการราชการแทนก็อยู่เลทหน่อยเพื่อให้งานมันเสร็จหมด
อ่า ครับ
นะครับพอ 4 โมงครึ่งปั๊บเนี่ย ผมเองรีบกลับไปแต่งชุดกีฬาเลยไปเดินอยู่ริมโขง
ริมโขงครับ
เดินเสร็จ ที่นี่ชอบมากก็คือ นั่งสมาธิต่อ
อากาศ
ผมชอบมากนั่งสมาธิแล้วก็ลมแบบเนี้ย
ครับ
นะครับ แล้วก็นี่คือกิจวัตรของผมฮะ เสร็จแล้วก็ไปหาอะไรทานต่อแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้น
มีหลายคนฝากถามครับในเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อที่จะก้าวไปสู่ การเกษียณอายุราชการ อาจารย์มีข้อคิดหรือว่ามีแนวทาง ยังไงเพื่อที่จะให้คนกลุ่มนี้เตรียมตัวก่อนที่จะเข้าสู่เกษียณอายุราชการฮะ
ก็ในฐานะที่เกษียณมาหลายปีนะฮะ
ผู้มีประสบการณ์ใช่ไหม
ประสบการณ์ <laughs> ก็เกษียณมาหลายปีฮะแต่ก็คือผมเรียนว่าในเรื่องการวางแผนหลังเกษียณเนี่ยนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะอย่างผมเองเนี่ยผมเรียนว่าผมเองเนี่ยคงต้องยังทำงานได้ต้องทำงานอยู่เพราะยังมีภาระ นะเนื่องจากคุณแม่เนี่ยยังต้องดูแลอยู่ส่วนถ้าเคสของเคสคนที่ไม่มีภาระเหมือนผมเนี่ยนะครับผมฝากอยู่แค่นะหนึ่ง ต้องไม่มีหนี้
อืม
นะสำคัญมาก
อันนี้สำคัญเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากนะครับ ไม่มีหนี้ไม่พอต้องเก็บเงิน นะโดยเฉพาะบุคลากรของมหาวิทยาลัยนครพนมเนี่ยนะครับ เราไม่มีเงินบำนาญเหมือนกับราชการ พออายุมากขึ้นเราเองจะคิดว่าเราจะต้องเป็นเหมือนกับตอนที่เรายังไม่เกษียณไม่ได้ฮะเราทุกวันนี้ก็คือต้องรู้ว่าตัวเองนะฮะเป็นยังไง
ด้วยเอกลักษณ์ของม.นครพนมมันมีหลายพื้นที่มีหลายแคมปัสมากๆอาจารย์มันมีหลายกลุ่มคนทีนี้การทำงานที่มันจะต้องคุยกันมากขึ้น ในหลายกลุ่มเนี่ยหลายๆเจนเนี่ยมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานการทำงานยังไงบ้างฮะ
ของม.นครพนมเนี่ยนะเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่เหมือนใครนะอย่างที่ผมเรียนนะเพราะว่าเราเหมือนเฉพาะคล้ายก็คงแค่นราธิวาส
ครับ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับแต่ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยอย่างที่ท่านที่การพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะอย่างที่ฮ่องกงโพลิเทคนิค นะครับ เขาก็มีลักษณะคล้ายๆกับเรานะครับ แล้วผมเองเนี่ยผมเคยทำงานที่ไม่ใช่เป็นทำงานถ้าเคยเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมมันจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะหลากหลายอย่างเงี้ยนะฮะ ปัญหาของเขาก็คือพอมาจากหน่วยงานที่แตกต่างมันมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันเหมือนที่เนี้ย ซึ่งจะให้รวมกันให้เหมือนกันเนี่ย คงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ในเวลาอันสั้น
ครับ
นะฮะแต่ตอนนี้นะหลักของเราก็คงน่าจะคือการยอมรับความแตกต่าง
ครับ
การแก้ปัญหาคือต้องยอมรับความแตกต่าง นะแต่ต้องมีหลักสำคัญก็คือทุกคนต้องมุ่งให้มหาวิทยาลัยเจริญ นะซึ่งยอมรับตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่า
คือแตกต่างได้แต่ว่าก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง
นะครับ ใช่ฮะใช่มองส่วนรวมเป็นตัวตั้ง
ถูกไหมฮะ ครับผมสุดท้ายเลยครับอาจารย์เราพูดมากันทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ฝากข้อคิดดีๆให้กับบุคลากรคนม.นครพนม ว่าจะต้องทำงานอย่างไรที่จะพัฒนา ตัวเราเองรวมถึงการพัฒนาองค์กรให้ไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ร่วมกันครับ
คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจากการที่ท่านอธิการมาอยู่ที่นี่นะฮะ สิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องเจอแน่คือการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ต้องเกิด
ต้องเจอ
นะผมต้องเกิดฮะต้องเกิดขึ้นมานะถ้าจะให้มหาวิทยาลัยเราเดินหน้าไปได้เนี่ย ต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะซึ่งพอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงปั๊บเนี่ยนะฮะ ก็เลยอยากจะฝากพวกเราเนี่ยนะฮะในบุคลากรของมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะก็ตามเนี่ย ผมเรียนว่า ที่นี่คงไม่ได้เปลี่ยนแบบมากมายละคืออย่างที่เราคงไปทำไงก็ให้แค่ว่าเหมือนกับคนอื่น
ครับ
นะไม่ได้เหมือนกับไปล้ำหน้าเขาอะไรนะ
ค่อยๆเดินค่อยๆปรับใช่ไหม
ก็อย่างถ้าเป็นแนวคิดผมเองไม่ค่อยชอบเปลี่ยน เร็วนะฮะอันนี้นี่ก็คงเป็นเรื่อง ที่ปกตินะครับเพราะว่านะฮะรู้ว่าเราจะเปลี่ยนแนวไหนแล้วก็ปรับตัว นะครับเมื่อปรับแล้วเนี่ยนะฮะเราก็คงต้องวางแผนตัวเองให้ดีนะฮะแต่ว่าเราเองเนี่ยเราจะดำเนินการต่อไปยังไง
ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายก็คือทำไงให้มันยั่งยืน นะไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำไงให้มันอยู่ให้มันยั่งยืนนะครับก็คงฝากให้พวกเราพร้อมในเรื่องนี้นะครับอยากเห็นพวกเราพร้อมอยากเห็นพวกเราช่วยกันเดินไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะให้เห็นมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย มันเป็นมหาวิทยาลัยที่มีมาตรฐานเหมือนคนอื่นผมไม่คิดแค่ไกลนะเอาแค่เหมือนมาตรฐานเหมือนคนอื่นก็พอแล้วนะนี่ก็คงฝากให้พวกเราทุกคนครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวหรือว่าข้อคิดดีๆนะครับคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะได้มุมมองหรือว่าแนวคิดจากท่านอาจารย์นะครับแล้วก็อาจจะได้รู้จักตัวตนมุมมองของท่านมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยนะฮะอาจารย์ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือว่าการทำงานของเราหลายๆคนก็คือมีความแตกต่างกันแต่บนความแตกต่างก็อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องด้วยนะฮะและที่สำคัญก็คือต้องมีเป้าหมายหรือว่าธงเป็นอันหนึ่งเดียวที่จะนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.สุรสิทธิ์วชิรขจรรองอธิการบดีฝ่ายบริหารงานบุคคลที่มาร่วมรายการ NP Talk กับเราในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับเทปหน้านะครับจะมีใครมาร่วมพูดคุยในรายการ NPU Talk กับเรานะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องรอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะหากข้อมูลเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมนะฮะติดตามกันใหม่ในเทปหน้าวันนี้ NPU Talk ผมพัฒนาพิมพ์แน่นพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
NPU Talk.